ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย เป็นทั้งอาหารหลักของคนไทย และเป็นสินค้าเกษตรส่งออกระดับต้นๆ สร้างรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิเป็นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกด้านคุณภาพและความพึงพอใจของผู้บริโภค วันนี้เราจะพาทุกท่านลัดฟ้า ข้ามทุ่งนาอันเขียวขจี มายังตำบลดอนตะโก อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช หลายคนอาจจะยังไม่เคยทราบว่าที่นี่เรามีแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิไม่แพ้ที่ใดเลย เกษตรกรมีการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ร่วมกันพัฒนาการปลูกข้าวหอมมะลิบนพื้นที่ที่เหมาะสม มีการดูแลตามแนวทางเกษตรกรอย่างปลอดภัย จนได้ผลิตผลที่หอมนุ่มและมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะนงเยาจันทร์ภักดีจากประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนตะโก กลุ่มเป็นกลุ่มนาข้าวแปลงใหญ่ด้วยขายข้าวเปลือก แต่ตอนนี้เราผลิตเองทำเป็นสินค้าขายแปรรูปมาเป็นข้าวกล้อง ขายตามตลาดนัด แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะคะสีดาว ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่จากข้าวหอมมะลิมาผลิตแปรรูปเป็นโจ๊ก
และเพื่อผลักดันให้สินค้าข้าวที่นี่เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น เรามีการบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานเกษตรอำเภอท่าศาลา ศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราช สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเรามีการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐาน การสร้างแบรนด์ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์
ครับ สวัสดีครับกับผมนะครับนายอเนกพิสุทธิจารุ เกษตรอำเภอท่าศาลานะครับสำหรับเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอท่าศาลานะครับคัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลดอนตะโกนะครับ ซึ่งในกลุ่มของแปลงใหญ่นะครับ เป็นกลุ่มที่มีความพร้อมนะครับ มีการเพาะปลูกข้าวนะครับ ตั้งแต่ขั้นกระบวนการผลิตจนถึงกระบวนการแปรรูปนะครับ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่นี่คือ อิ่มอร่อย ได้ประโยชน์ ปลอดภัยไร้สารเคมี และที่นี่เรายังมีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอีกมากมายหลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคและสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
มีข้าวหอมมะลิ มีข้าวไรเบอรี่ มีข้าว สังหยด และมีเหนียวดำกล้อง เหนียวดำเปลือกขาว มีข้าว43ต่อได้เบอร์โทร 0881693607